ถ้าจะตกหนักอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย เมฆเยอะเหมือนกัน มืดดำมาหมดเลย สวัสดีวันที่ 23 มีนาคม 2565 นะคะ วันอุตุนิยมวิทยาโลก พยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกนะคะ ภาคอีสาน80%พูดยังไม่ทันขาดคำลงเม็ดมาแล้วค่ะ แม่นอะไรขนาดนี้คะคุณอุตุนิยม <laughs> ถ้าจะตกหนักอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย เมฆเยอะเหมือนกัน มืดดำมาหมดเลย มันเป็นอะไร ไม่ได้ออกจากบ้านนะจ๊ะ คุณแฮปปี้ ฝนตก นอนซ่อนอยู่ก้น คุณแบรี่ก็นอนสบายเลย อากาศร้อนอบอ้าวมาหลายวันแล้วนะคะ ฝนตกลงมาก็ดีเหมือนกันเนาะ จะได้นอนสบายใช่ไหมแฮปปี้ หมาจิ้งจอก Cookie นอนฟังเสียงฝนไปนะจ๊ะ เย็นสบายเลย ชอบไหม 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 มาอยู่ ก้นแฮปปี้ทำไมเนี่ยฮะ ที่ตั้งเยอะแยะ อ่ะ เดี๋ยวไปเล่นน้ำฝนนะ เข้าใจไหม นอนรับลมเย็นแต่ห้ามเล่นน้ำ เข้าใจหรือเปล่า แบรี่ เย็นสบายเลยนะ จองหน้าพัดลมตัวแรกเลย จัดลำดับกันแบบนี้เหรอ จัดลำดับชั้นแบบนี้เหรอ จ่าฝูงเหรอเธอ อากาศเปลี่ยนแปลง รักษาสุขภาพนะคะทุกคน ทั้งที่ ประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว คลิปนี้ก็มาแบบสั้นๆเช่นเคยค่ะ ไม่รบกวนเวลา <laughs> เพื่อนๆพี่ๆทาง YouTube นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ นอนกันแล้วเย็นสบาย